สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟจะพาทุกท่านมาดูนะครับตั้งแต่ ขั้นตอนแรกนะครับยันเราแต่งเสร็จนะกับรถที่เราเพิ่งส่งมอบไปนะครับรถคันนี้นะครับก็เป็นตัวสปอร์ต 4x4 เนาะเนี่ยนะครับเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นะฮะนี่เป็นล้อ18นะครับก็เป็นสี two-tone แบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นนี่พวกสีเทากาไฟแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูนะ ด้านหลังนะครับก็ตัวสปอร์ตก็จะเป็นกระบะคลาสสิกอย่างนี้แหละครับไม่ได้มีตัวอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับในส่วนของไฟท้ายนะเดี๋ยวเราไปดูจากอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับที่ ก๊อฟใช้แต่งส่งมอบเนาะนะครับไฟท้ายตัวเดิมนะครับก็จะเป็น LED นะครับเป็นแบบ ฮาร์ปอะครับก็จะมีแค่ตัว C นะครับที่เป็นหรี่เป็นเบรกเนาะเลี้ยวถอยเขายังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้ก็กำลังเริ่มแต่งนะครับเริ่มแต่งอยู่เนาะอันนี้ก็ตั้งแต่แรกเลยนะครับเราก็คีนรถเสร็จอะไรเสร็จนะครับก็เริ่มมาถอดด้านหน้านะครับ ให้ร้านชุดแต่งเนี่ยนะครับที่เขาถนัดเรื่องชุดแต่งเนี่ยมาถอดด้านหน้านะครับแล้วก็นี่ครับเตรียมใส่ชุดแต่งอันนี้เลย ก็ตอนนี้นะครับเราก็ใส่นะครับชุดแต่งตอนนี้เราก็ต้องบอกก่อนนะเราต้องใส่คิวล้อด้านหลังก่อนนะครับเพราะว่าด้านหน้านะครับเรามีการทำนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวก ระบบไฟนะครับเปลี่ยนไฟหน้านะเราก็เลยให้เขาใส่แต่ข้างหลังก่อนนะครับด้านหน้าเราถอดโล่งแบบนี้เลยนะ นี่ครับเดี๋ยวเรากำลังจะใส่ไฟหน้านะครับใส่ไฟหน้าแท้เข้าไปนะคันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่แต่งตรงจุดอื่นนะครับนี่อันนี้ก็พามาดูก่อนนะครับ ซื้อกับก๊อฟนะครับถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์นะครับที่เป็นของแท้นะนี่อย่างคันนี้นะครับลูกค้าบอกเลยนะว่าเอาของที่เป็นของเบิกนะราคาที่ก๊อฟแจ้งก็เป็นเบิกใหม่เลยนะครับตอนนี้พี่เขาก็กำลังไล่แต่งไล่ใส่อยู่นะครับไล่แกะอยู่ เดี๋ยวรอดูนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยนะจัดเต็มนะครับถ้าเกิดใครเห็นตั้งแต่ส่งมอบไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนเลยนะนี่เห็นไหมครับอุปกรณ์ แท้ฟอร์ดนะครับทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับนี่เราก็เบิกใหม่ให้กิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับช่างก็ได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายเรียบร้อยนะครับจากไฟท้ายที่เราเห็นเนาะตรงต้นคลิปตรงนี้ก็เป็น Full LED แล้วนะครับแล้วก็เจาะเซ็นเซอร์ built-in นะครับตัวนี้เดินระบบแท้หมดเลยนะด้านหลังก็เรียบร้อยแล้วครับนี่สำหรับเกี่ยวกับตัวที่เราอัปเกรดเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับด้านหน้าเนาะ ก๊อฟนะครับจะให้เขาใส่พวกไฟ นะครับพวกทำเซ็นเซอร์ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยให้เขามาใส่ชุดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์เจาะ built-in เรียบร้อยนะครับไฟหน้าใส่นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองระบบกันครับ นี่นะครับหลังจากเราใส่เสร็จนะเรายังไม่ประกอบแบบเต็มร้อยนะครับเรามาทดสอบระบบก่อนนะครับว่าระบบใช้งานได้ปกติไหมนะเพราะว่าถ้าเกิดเราประกอบไปแล้วเนี่ยครับ ถ้ามันไม่สมบูรณ์มันต้องแกะ นะเหมือนถ้าเกิดเราใส่ชุดแต่งก่อนแล้วค่อยมาใส่ไฟมันก็ต้องแกะนะครับผมก็เลยไม่เป็นไรครับให้ช่างนะยอมเสียเวลาหน่อยนะครับให้ทุกอย่างมันจะได้ออกมาสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดนะครับนี่ตอนนี้เราก็ทดสอบระบบกันนะ ให้ผู้จัดการมาดูนะว่าเรื่องของตัวระบบ ตัวเสียงตัวเซ็นเซอร์เป็นยังไงนะนี่เห็นไหมครับ ใส่ไฟถอยระบบไฟเลี้ยวนะครับทุกอย่างนะครับระบบแท้จะทำงานเหมือน ตัวท็อปทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็พาไปดูครับด้านบนนะว่า ตอนเราใส่ระบบแท้เนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันออกจอกลางจะเป็นแบบไหนนะฮะเผื่อท่านใดสนใจนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนาะจากใส่เกียร์ถอยนะครับเห็นไหมนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนของแท้เลยนะครับตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ก็จะ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะหุบนะครับเข้าไปมีสีให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองตัวเรื่องของตัว ระบบด้านหน้าให้ดูด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนเรารีวิวรถเนี่ย เราก็จะรีวิวกันแต่แบบรอบคันใช่ไหมทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับตั้งแต่วิธีการตกแต่งและสิ่งที่ก๊อฟอยากให้เห็นก็คือตอนก๊อฟแต่งแล้วนะครับเป็นแบบไหนเนาะผมไม่ได้ว่าสั่งแต่งสั่งแต่งแล้วก็ใส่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 อย่างเดียวนะครับนี่เห็นไหม ใช้งานได้นะครับ นี่เราต้องเช็คนะครับทุกอย่างตอนเราทำงาน พวกเกี่ยวกับระบบพวกนี้นะครับเราไม่ได้ให้ช่างแค่ติดตั้งเช็คเราต้องเป็นคน recheck เองนะครับเพื่อให้ออกไปนะครับสมบูรณ์นะครับ 100% นะ ในคลิปที่ก๊อฟรีวิวทุกท่านก็จะเห็นว่าก๊อฟมีการรีวิวแล้วก็ เช็คพวกตัวเซ็นเซอร์ให้ดูอยู่แล้วนะครับเนี่ย ตอนผมทำผมก็จะเช็คแบบนี้นะครับนะแล้วก็นี่ครับหลังจากที่เราใส่ชุดแต่งสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับนี่ใส่ล้อใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สติกเกอร์แท้อะคริลิกแท้นะครับ นี่ก็ใช้คำว่า 90% แล้วนะครับรอบคันนะแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับที่เด็ดที่ทุกคนเห็นในรีวิวก็คือเรื่องของตัวภายในนะครับที่คันนี้ทำภายในเป็นตัวคาร์บอนนะครับนี่ครับ ผมติดเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เอาน้ำยานะเช็ดเคลือบให้นะครับนี่ให้มันเงานะครับแล้วก็ มันจะได้ดูดีเนาะเพราะว่าบางทีโดนรอยนิ้วมือเราหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นขุ่นๆนะครับนี่ก็ เรียบร้อยนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ เหลือล้างส่งมอบนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ แต่งรถนะครับ custom รถก็ติดต่อกับได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ